มันเอาไปราดอาหารก็จะเอาไปต้มปลาต้มไก่เห็นบ่ล่ะ คอเข้มนี่พี่น้อง ดาว 44 ดวง ตอนนี้กำลังชมอยู่ 700 อีหล่าบ่ทันได้ไปหาอันนั่นดอก อีหล่ามาขายบักขามก่อน อีพ่ออีแม่เดี๋ยวอีหล่าไปหาใหม่ อีพ่อเล่นอยู่ อีแม่เล่นอยู่สุรินทร์ ก็ได้กลับคือเก่าหั่นล่ะ เดี๋ยวก็ให้เขานอนพักผ่อนอิ่มๆ ซะ
สวัสดีค่ะ
จ้า <laughs> แป๊บหนึ่ง ข่อยเข้าไปฮอดอันนั้นก่อน ให้ข่อยเข้าไปฮอดขนส่ง ข่อยสิส่งให้ เจ้าจั่งโอนเข้าให้ ข่อยสิเขาปักเลขบัญชีไว้ให้อยู่นี่ จ้า
กินก่อนค่อยโอนก็ได้ครับ
เอา นี่ล่ะ มื้อนี่ล่ะ ส่งสดๆ ให้นี่ มื้อคืนนี่ส่งไปแล้ว 50 โลแล้ว จ้า มื้อคืนนี่ให้น้องสาวไปส่งให้ แต่ว่าหังทันได้เห็นมาดอกว่า เขาสิส่งอันนั้นมาให้ เออ น่ะ เออ ยังซั่นล่ะลูก เห็นบ่ ก็เฮ็ดเป็นเหรอ ฮะ เต้ เออ โอเค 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 บอย พอดีตอนนี้ขายเล็กน้อย จ้า
50 กิโลคอนเฟิร์มส่งนะคะ
ค่ะ คอนเฟิร์มมาเลย แต่ว่าข่อยสิเฮ็ดทันบ่เด้อ <laughs> ต้องไปซื้อถุงเด้นี่
แต่มันใช้หลายเนาะหำเอ้ย
ถ้าส่งบ่ทันมื้อนี้ก็สิได้ส่งมื้ออื่นอีกเด้อ
เอาไม้ไปห้องในหลังคาเพิ่นจะบุบ
ฮัลโหล
มึงเห็นออเดอร์เขาว่านี่ปั้น
ฮัลโหลค่ะ
มันอยู่ช่องบันไดลงมือใจ
บ่ปะ โอ้จ้า โอ้ ได้ค่ะ เท่าไหร่ค่ะ จักโล
เดี๋ยวเอาท้ายลง
มาเอาบ่ มาเรียกเอาแม่
เอาจริงเอาจริงเจ้า
ฮะ
หนูตีหัวหนู
ฟังลูก ฟังลูก
หนูตีหัวหนูพี่
ขอโทษค่ะลูก ขอโทษ ยายเข็นศอกไปสิ
ค่ะ แต่ว่าค่าขนส่งคิดตามจริงนะคะ
ค่าขนส่งคิดตามจริงเลยค่ะ เพราะว่าเขาไปขนส่ง ขนส่งเพิ่นสิเฮ็ด เขาต้องไปทำความออเดอร์กับเพิ่นก่อนว่า
ค่ะ
ส่งเวลาเท่านั้นเท่านี้ เพราะว่าทันได้ไปขนส่งเพิ่นนี่นี่ แต่ว่าเคยไปส่งของเพิ่นแล้ว เพิ่นก็บ่เกินบ่าย 3 บ่าย 3 โมง
ใช่
บ่าย 3นี่คือของรถเขาสิมาเอาของเขาต้องไปก่อนนั่น ตัวเขาสิไปเอาของลงจากคันอยู่หั่น
เราจะแพ็คของนี่สิเขาแพ็คเองหรือเขาแพ็คให้
นะ เอาคนที่แพ็คให้คนที่เขาสิใส่
เดี๋ยวเพิ่นใส่กล่องให้ค่ะ
กล่องให้เขาอาจจะเทถุงออกสิก็ได้
อืม
ใส่กล่องวางเลยมันจังค่อยบ่
เงา
อันบ่เน่าบ่หยัง โอ้ เอาไว้พุ่นไหมพ่อเออไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บเออโอเค
ได้แล้วไม่มีผลเด็ดเบียกมัน เนี่ยว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่ดิตึงตั้งตึงตั้งเท่านี้ดิ ย่านแรกย่านเนี่ยแต่ท้องเนี่ยมันกึกๆอยู่แต่
โอ้ยย่านเนี้ยผมไม่ได้เนี่ยก็ไปย่านเหมือนกัน
ย่านเมียนี่ผู้ใดย่านเมียเกิดเลือนลุงเลี้ยงเด้
ด้วยเลยแต่ท้องเขาว่า ยันของเขาไว้สิ
ผู้ใดกึ่งจึงใส่เมียนั่นผู้นั้นมิจะจมมิจะจมเลย
ได้ทำทายานนะได้ 3-4 ปีแล้ว แล้วพอทำทายานเมียนี่แหละสงสัยขึ้นอยู่
ที่ยังก็อ่อนหนวบหนวบหมดเนาะ
แม่
เอาลงนั่นที่ยังเห็นล่ะ
อยู่ข้างบนเต็มเลย
ลงจุดนั่นย่านยุ่งย่านยังเห็น
แล้วมัน ห่วงด้วยส่วนไป
เร็วๆเด้อให้มันได้หลายถุงแน่หญิงมันได้หลายพอถุงน้ำมูอยู่
อันเขาเจ้าปอกหน่วยที่มันสุกแล้วเขาเจ้าแกะไหนบ่
นะ
แกะเม็ดมันออกบ่
ชื่อ
ถึงแกะถึงบ่แกะ
บ่ได้อะไรหน่วยไหน
บักขาม
อันไหน
ที่นุ่นไม่ใช่ปอกหน่วยสุกมันนั่น
เอาแกไหนออกความหุ่นละเนาะ
โอ้
แกไหนออกนวลบ่หลายปานไหนดิ อันพอ
ยาบาล
มัดจมไม่ค่อยนะ
จะยาบาลวันมาหลายเท่าเนี่ย
จมเอาไปตั้งเอาไปพิงไว้หมองจังสันเอานี่
ไม่ใช่ปัน นั่นเดี๋ยว
บ่ทันได้สั่งจังค่อยหยิบใส่
สั่งความหยิบใส่สั่งความหยิบใส่เลย
พอเขาเฮ็ดบ่ได้แต่ว่าเขาจมบ่ได้ห่วย
แต่สั่งเขาก็มาเลยพอ
เอามาแล้วเนี่ยเอาเจ้าเป็นผู้เฮ็ดก็ได้
ไป
เฮ็ด2 นาทีไปเลย
แล้วพอผลสั่งเราหยิบใส่พอ
เอา
เกินไป
ไปเป็นผู้ให้นี่
เออน้อยแต่สั่ง
เกินไปครึ่งกิโลพุ่นน่ะ
รถแจกแจกแถม
รถแรกแจกแถม
โอ้ยไม่แก่น
ฮะปาดพี่น้องมานับซอยข่อยไหม
ไอ้เบิ่งเนี่ย
เบิ่ง
อยาก
เจอ
โอ้
กิน
จากนี้อีก
ขอโทษขอโทษ
โทรศัพท์
เบิ่งเด้อ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 22หน่วยพี่น้อง อันเดียว อันจริง
เอาไง
ปาดให้ว่าดอกเท่าไหร่เท่านั้นตัวนี้
เอาหมอนให้หนูเตียงดิ
นอนแค่นั้นแหละ
หนูเอาหมอนไหม พี่เพชรเอาหมอนไหมคะ
ท้องกินวัดสามหน่วย
ไป มีผู้ใดกล้ากินหลายบ่นี่
บุญนี้วัดสามหน่วยกว่า
ไม่มี
เจ้าไปใส่บุญกฐินมาหันงานหลายหลายคักวะ
มึงเอาไว้
ไม่เดี๋ยวเนาะ